ปากหมาหยุดเลยมึงอะขนาดแดกหา
ผมไม่ได้ร้อนเลยอะ
ขนาดแดกหายังจะพูดอยู่นั่นแหละ
ว่าเช้านี้หนูกับพ่อเก็บมะม่วงให้อันนี้มา มันเป็นทางขาย พ่อบอกว่าเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวเสียบมันที่เกมเสร็จเดี๋ยวก็จะเก็บไปดองให้กิน
หายไปแล้วของอบตตับแล้วมั้ง ม่วงอ่ะ
ไล่อบตด้วย
ไม่เคยเลยตั้งแต่น้ำมึกไม่อยู่นี่ไม่เคยได้ขายเลยมา
อะไรที่เป็นของตัวออสจะไม่ต้องกลัวโดนจับหรอกของหลวง
ผมไม่ได้กินเนี่ยนะมึง
ก็ไม่ฉีด
ตอนออกปากจิ๊บหายพวกฟ้องคุยฟาดพวกมึงไปรักมะม่วงกูว่ามันอร่อยดีอ่ะ
เมื่อปีที่แล้วได้ต้องหลายหมื่น20,000 30,000นู้น
เขาไม่ยอมฉีดยา
ปีนั้นยังหมึกเอาขายอยู่เนาะ
ใช่
เพี้ยลงให้เต็มหมด
พอขายเสร็จแล้ว
ขายไม่พอไม่พอขาย
เอาใส่กระป๋อง เอ๊ะตังค์ยุบหายไปแล้วปุ๊ไอ้กุ๊กบอกว่าพ่อจะเอาใช้ยังไงเล่าโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันเลย
เป็นรักมะม่วงเขาขายแล้วแม่เขาใช้ตังค์
ได้เท่าไหร่ มันก็จะให้เขานั่นแหละ
แต่จะให้ทีเดียว ตังกูอะ
ไปรักมะม่วงเขาขายยังไม่ให้ตังค์เขา
กูปลูกอะเนี่ย
เออ
อื
แต่ปีนี้เขาไม่เวลา
มันใกล้ไปไหมหนู
เขาไม่เด็ด
กล้องมันจะแตกเอาเด้อนั่นน่ะ
อะซุปเปอร์ซูม
บอกว่า ถ้าขาย หมูนะไม่ต้องขายใครอยากได้เอามาเอาเลย
โอ้ถ่ายอะท่าตั้งกูเนี่ยนะ
ให้เขาไม่ให้หนูให้
สบายใจ
เลย
บ้าแล้วมั้ง
เอาจริง
ก็อยู่ดีๆให้คนอื่นไปเดินลูกกองตอน
ไม่อยู่นี่เนี่ย
ๆแล้วหนูจะขาย หนูให้เลยหนูไม่ขายด้วยใครอยากได้จับกันเอาไปเอง
ดีว่าเก็บโดนกองมึง
หนูจะไปยืนคุมให้ด้วยอ่ะ
เหนียว
ทำอะไรลูกไม่ได้ทำคนมาเอาอีก
เออ ทิปหายอีตอนลูกอยู่ไม่ทำหรอก ทิปหายพอลูกหันหลังด่าจะไม่เหลือโคตรเงาเราคอ กลับมาคืนกันอีก
ยิงไส้แตก
ฆ่าไปแล้วทำไงได้อะ บนไง บอกให้เขาให้หมดตั้งแต่สงกรานต์แล้วหมูอะ
เช้าไปแน่เลยไม่แวะเลยเช้า
หมดยังตัวเนี้ย ตัวของพ่อตัว
ไม่ได้หรอก
นี่แหละ
เช้ามายืนไม่ได้ทำเนี้ย
โอ๊ย
โลใส่เครื่องไปฉีด
มันมาจากไหนนั่นหนาวะ
ฉีดหมดเลยเนี่ยในนงในมือน่ะ
ไหนจะนี่เนี่ยต้นข่อยนี่
มันมาจากในนั้น
ต้นคอยนี่แหละ
ด้วย นี่ด้วยโอ
ต้นคอยก็ต้นนี้นะ
้
มันไม่เห็นขุยโคนเลยไหมลูก
คนมาแล้ว
โคนเถอะ
ไว้ทำลง
เดี๋ยวมันกินพื้นที่
ทำ
มดแมงมันมาใส่ตรงนี้ตะโกนทิ้งขอทานให้หมด
คนเลยตาย
เชื่อผมสิ มดแมงมันมาใส่
เขาไปทำลงนะ
ไอ้พูดเนี่ยเขาให้เขาหมอบอกอะเขาบอกว่ามันนกตัวใหญ่นะ มันคีบตาอย่างเขาแมวนะ มายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ยืนไม่หนีด้วยอ้าวโอ้ยมันรอกินเลยไงเนี่ยว่างี้ ไอ้น้ำเขาโยน ที่หมูให้กินอยู่อ่ะ
เออ ไม่กลัวคนเลย
ลูกใหญ่
อะไรอะ
ลูกอ่ะ ลูกใหญ่
เรื่องตดนะ
ตาใหญ่เลย
ถ่ายคุณครูไปลง YouTube ก่อน
โอ้ยโอ้โหน่าจะทิ่มซะแล้วลุกอะ
คุณครูเรียนบางตะเคียนอาจารย์นุสรณ์เนี้ยหารายได้พิเศษ
หารายได้พิเศษ
ช่วงนี้ติดโควิด
ช่วงนี้โรงเรียนปิดเนี่ย
ชั่วโมงโควิดผมหารายได้พิเศษ
<laughs>
เออใช่
เด็กมาซื้อน้ำมันนี่ล้อกันอย่างก็เพื่อน รุ่นเดียวกันเนี่ย เด็กกับนักเรียนมันไล่ๆกันเลยนะหน้าตาเนาะ
เด็ก